จ้า
อืมครับ
<laughs>
น้ำไหลคนเดินคนก็หลายอยู่หั่น
จ้าแม่นอยู่ดอก ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเราเบิ่ง
เออ มันบ่เป็นมักง่ายเด้น้ำแกง
จ้า
จ้ะ
ปีนี้มีน้ำแกงแล้วนี่
โอ้น่ะน้ำ
อืม
ย่านสิท่วมหลังอันนั้น สังกะสีแล้ว
อืม
เถียงนาแล้ว
คันแม่นแกงอีหลีก็แม่นได้แต่หลังคาอันนี้แหละสะพานไหล
จ้า พี่น้องทางไกลทางไกลสวัสดีจ้าแม่บ้านจ้านี่จ้า
ปีน่ะขาวเบิด
น้ำแกงนี่จ้าน้ำแกงบ้านตะลิงสั้นจ้าเลยสะพานตะลิงสั้นมานี่จ้า
น้องเป้ง
น้องเป้งบ่จ้าเพิ่นเอิ้นน้องเป้ง
จ้าเอิ้นน้อง
อืม ยายแล้วว่าเพิ่นเอิ้นน้องเป้ง หนุ่มหน้ามนต์ได้หมองเราไปเจ้า
สวัสดีครับ ช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำครับพี่น้อง
<laughs>
มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งเนาะครับเนาะ
เออ ตามมาเบิ่งมาลุ้นน้ำยายจ้ายายเราอยู่บ้านนั่นเราหนองผงเฮานี่ล่ะจ้า หมองนี่เป็นอันหนองเป้งเนาะจ้าเนาะบ้านตะลิงสั้น
น้องเป้งตะลิงสั้นจ้ะ
จ้าหนองเป้งตะลิงสั้น อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีเฮานี่ล่ะจ้า
ลุงไปอยู่พุ่นกับลุงโอนเด้
จ้าเออแม่นล่ะลุงโอน แม่ป้อมน่ะ
เออ
จ้าอยู่นั่นล่ะเออ
ลุงโอนเด้กันพ่อเพิ่นเป็นอ้ายแม่ข่อย
จ้า <laughs> อยู่บ้านหมอนั่นแหล้ว
แล้วกัน ลุงเอไปอยู่หั่นน่ะ
จ้า
พี่น้องกันไปอยู่หั่น ผู้หนึงอ้าวผู้หนึงลุง
ไล่ไปไล่มาก็เป็นพี่น้องกัน
<laughs> ถ้าพี่น้องเขาเบิ่งบรรยากาศจ้า
ไล่ไปไล่มามาพ้อพี่น้องย้อนมองยกสะดุ้งความบัด
คือฮอดบ้านฮอดซองแล้วจ้าเนาะ ทะเลอีสานจ้าแต่ว่าเป็นน้ำแกงแล้วนี่เด้อ <laughs> น้ำขึ้นน้ำแกงขึ้น
อ้าวเอลุงโออยู่หั่น
อ้าวพุ่นน่ะ ป ลาซิว
อืม รุ่นน้ำยายรุ่นน้ำยาย
อืม
หาป่าธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะเสียมันถือสุบาทเป็นไปบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ
จ้าหาปลาธรรมชาติ บ่โดนๆมันก็ค่อยถือเที่ยนึง
เออ จ้า บาทถือบาทบัวคือกันจ้า
เออแต่น้ำขึ้นมานี่ก็ได้อันปลาแดกสองไหแล้วสองถัง้แล้ว
โอ ยจ้าโอ้โตเก่ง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 
เอา ว่า
เออ
<laughs> แต่น้ำ
มาคู่มื้อ
อยู่ห้วยหลวงว่างั้นน่ะโอ้ยอยากให้มาเห็นเด้
เออ
ตั้งวง
ปลาหากกล้วย
อยู่ตรงไหนครับอยู่นี่บ่
เทเอา
ข้อยขายได้มื้อละ 500มื้อละพัน
ห้วยหลวงนี่ล่ะ
โอ้ยปลาห้ากล้วยมองเนี่ยหนูมาท่านมือที่สาม
เออสะพาน
นั่น
มือที่สามที่สี่แล้ว
บ่แม่เอาที่หนึ่งที่สองมื้อที่สามมันได้500
ได้บ่ล่ะ
จ้าวุ้ยตัน
เอา
ตอนซ้อน
ซ้อนเนาะเก่งเก่งเก่ง หนูมาอันมาทายมาอันขอซื้อน้ำเหล้าน่ะมือที่สองที่สามแล้วเลยพากันเอาสะดุ้งมากับพวกกันยายจืนนั่นล่ะพวกกันเมียยายจืนน่ะ
มื้อหนึง มื้อหนึงได้เจ็ด เออ
มาบ่ทันเพิ่นได้จาก2 โลเนี่ยล่ะหนูมื้อนั้นกันนะ
โอ้
ได้พอได้ไปกินจ้า
เฮามามื้อที่สามมื้อ
เออ
บ่อยากถูกแล้วมันอยากห่างๆแล้ว
เออมันอยากห่างคือว่าน่ะเพิ่นว่ามือแรกนี่
ห่วยแล้ว
เออ
บาดละโจกพุ่นบ่
เออบาดละถ้วยละถ้วยเขาเจ้าเอา
โอ้ ยตันซ้อนเนาะพี่น้อง ยามมันถึงเนาะ
ยามมันถือ
จังว่าอัน
บัดนี้ถ้าบัดลงอีกได้บาดนี้
เออ
บัดน้ำลงน้ำลงเออบัด
ถ้าน้ำลงอีกติ
น้ำลงก็มาตึกได้คือเก่าแม่นบ่จ้า
น้ำลงเด้ ได้คือเก่าปาก
ไอ้พวกละ
ปลา
หา
หลังออก
หากล้วย
กล้วยนะเออหากล้วย
พรรษา
อืม
หม่องห้วยหลวง
มีจั่งซี้ซุปีแม่นบ่ครับ
จ้า
มีคู่ปี
อืม
น้ำ
แต่ว่า
อันนี้มันขึ้นบ่ทันหลาย
ขึ้นน้ำลงนี่ติ
มีหักบ่หลาย
เนาะน้ำแกงขึ้นบ่หลายเนาะปีนี้
ติ อืม
จ้าน้ำแกงขึ้นบ่หลาย
ธรรมดามันสิบ่เห็นหยังมันสิมีแต่น้ำขาวไปหมด
คุปีปลาหากล้วยบ่หลายปีนี้ปลาหากล้วยหลาย
ธรรมดามันตัน
อืม
ท่วมหลังคาแล้วแม่นบ่ครับ <chuckles>
แล้วปลากระแยงเขาเจ้ามาอยู่กลางคืนวังน้ำขึ้นใหม่เขาเจ้าได้คืนละ30โล40โล
จ้า บู๊ยตันซ้อนเนาะ
ปลากระแยงน่ะเพิ่นขายคืนละ1,000
เอออยู่สะดุ้งนะ
กว่าบาทเพิ่นมาอยู่สะดุ้งเอา
เพิ่นมานอนอยู่น่ะฮอดแจ้ง
นอนตึกซีดเอาเลยติ
นอนสะดุ้งนี่แล้วตึกเอา
อ๋อ
อืมบู๊ยปลากระแยง
ยามมื้อคืนมันนั่นเนาะปลากระแยงมันถิ่มสะดุ้งเนาะ
บัดนี้เขาเจ้าอั่นใส่ตุ่มปลากระแยงน่ะ
จ้า
ได้ตุ่มละ20-30โล
อืม
เขาเจ้าใส่ตุ่มปลากระแยง
ผู้เพิ่นดูหากินเนาะ
ผู้เพิ่นดูหากิน
อีสานบ้านเรา
ได้อีหลี
คันขยันนี่บ่อึดอยู่อึดกินจ้าอันนี้เป็นน้ำแกงเด้อจ้าเด้อบ่แม่นทะเลเด้อ น้ำแกงอีสานเรา <chuckles>
เมื่อคืนนี่ก็ได้จักกันโลกว่านี่ล่ะปลากระแยงตึกยืนจั่ง
อืม
อืม
ซี้ล่ะเนี่ย
แม่มาจักโมงจ้านี่
มาวัง
6 โมง 7 โมงค่อยพอ
6 โมง7โมงนี่ล่ะ
อ๋อแล้วบัดนี้เมียจักทุ่มบัดเนี่ย
อืม
เมื่อคืนนี้เมื่อทุ่มหนึ่งกับยายนี่
เออเอา
อืม
มื้อนี้สิ
รถมาบ่ฮึมารับ
มอซาเล้งกันเด้
โอ้ซาเล้งมาเนี่ยติเออ
อืมใกล้ๆนี่ติ
พวกหนูก็มักยกคือกันยกสะดุ้งน่ะ
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฝนมันเซาตกแล้วจ้าได้ยกฮอดมื้อวานนี่มื้อวานรินๆไปก็ได้จักลาบนี่ล่ะปลาขาวน่ะเอาไปทุบลาบ
เออ
เออน้ำ
อืมแต่ว่าปีนี้น้ำแกงบ่ขึ้นคักว่าซั้นเพิ่นว่า
<chuckles> ขนาดบ่ขึ้นคักยังขาวอยู่พู้น
<chuckles>
เออคันบ่ขึ้นเด้เนี่ย
น่ะนะ
อืม
คันมันขึ้นหลังคาหม้องนี้อั่นเถียงนี่เห็นแต่หลังคาพอมุบหมู่มับไม้นี่ก็แม่นเต็มที่ละ
นั่นจ้าหลังคาเถียงน่ะเนาะพู้นน่ะ
มันบ่เห็นใบหญ้าดอกค่ะมันขึ้นอีหลี
ตีนน้ำอยู่พุ่น
เดี๋ยว
เออบ่เห็นหยังมีแต่น้ำเลย
ซูมให้พี่น้องเราเบิ่งหลังคา นี่จ้าเราหมายถึงหลังคาอันนี้น้ำท่วมคันมันขึ้นอีหลีนี่ท่วมเลยเนี่ย
อืม
อันนี้มันยังบ่ท่วม จ้ามันยังบ่ท่วม
แต่ว่ามันสิมีอีกบ่ซั่นล่ะฝนนี่
แต่มื้อนี้แดดแดดเนาะ <laughs> มื้อนี้แดดออกแล้วจังว่าเพิ่นว่าพายุว่าซั่นตกอันบ่แรงแต่ว่าฟ้าร้องแรงอยู่
อืมมันแดดแล้วแหม
<chuckles>
อืม
พายุ
อยู่บ้านก็บ่น้ำแกงบ่ขึ้นเด้จ้ามันหม้อแต่เก่ามันมีน้ำแกงคือกันแล้ว
กูปีมันท่วมปีกายนี่มามันท่วมได้ตึกอยู่พุ่นแล้ว
จ้า
หลังคานี่เห็นตบหมอบอยู่ปีนี้สอง
ได้ยืนอยู่พู้นล่ะติ
เออสองหัวแล้วมันบ่ทันได้ขึ้นฮอดพุ่นแหม
จ้าแม่นอยู่เนี่ย
มันสิมีบ่
<chuckles>
หนูว่ามันนั่นลาแล้วล่ะ <chuckles>
<laughs> บนฝนสิเซานี่จากแล้วบ่ฟ้าร้องซั่นดอก
อืมมันนั่นคือจั่งร้องเอิ้นลูกเอิ้นหลานนี่เนาะ
ฟ้า
อืม
ฟ้าร้องสั่งแล้วติ
เพราะปีกายนี่มันมาเที่ยวเดียวแล้วมันก็เมื่อเที่ยวเดียวเลย
อืม อันน้ำน่ะติ
ฝนปีกายนี่เออฝนปีกายนี่
มาแรงน่ะติจ้า
มาตกดนแล้วบัดนี้ก็เมื่อพร้อมกันเลย
อืม อันนี้ทิ้งช่วงเทื่อละ2-3มื้อทิ้งช่วง2-3มื้อก็เซาติ
อืม
โอ้ผู้ทำบาตรได้ก็ได้อยู่เนาะพี่น้อง
ไปพาพี่น้องเราไปเบิ่งทางพู้นเด้อล่ะ
ไป จะย่างไป
ไป
ย่างไปเลยไปถ่ายพุ่นเพิ่นถือดี
เออไปเบิ่งไปเบิ่งอีกฟากหนึ่งฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะอันนี้ยายเลาอั่นหัวตะมา
ไปเบิ่งหน้าพระสูตรมันเลย
เออ
จ้า
เออ
เบิ่งอยู่ฝั่งน่ะ
เออว่างหันย่างไกลมาก
เพิ่นอยู่ก้น
ไปเขาสิขี่รถนำก้นไป
ไปครับ
อืมมันหมานนะจ้าแม่
พี่น้องโอ้ <chuckles> ไป นะ
จ้า
<laughs> ครับ ครับพี่น้อง เดินทางมา
จ้า
เออ <chuckles> ครับ ครับพี่น้อง โอ้ทางพู้นเขา พู้นน่ะ นี่ครับ มีอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะครับเนาะเทิงๆพี่ล่ะ เทิงๆหนทางเนาะครับ อันนี้ คู่หนทางนี่สูงนะครับพี่น้อง พู้นน่ะ ลางเทื่ออั่นดินมันทรุดเห็นบ่ข้างหนทาง ดินมันทรุดลง ครับ เพราะว่าน้ำมาซุปีครับพี่น้อง พู้นน่ะ
ไปตัวปวดหลังมือแรกก็ถือตีนนี้
พู้น โอ้
เดี๋ยวจะว่าคือว่าตีนเหยียบ
ครับมาเบิ่งอีกหม้องหนึ่งเนาะครับเนาะโอ้หม้องนี้เพิ่นลงหลายตั่วครับ มีหลายคนอยู่
นั่นแล้วมือแรงเขาบ่เฮ็ดไผเขาห่วงไก่เขา
<chuckles> โอ้ย โอเคครับ มาเบิ่งหม้องอันคอนเวิร์ตมันว่าซั่นเพิ่นว่า สวัสดีครับแม่ได้บ่ครับ
โอ้ยก็พอปันได้อยู่
เออพอได้อยู่บ่โอ
มากินข้าว้นำ
ครับ มาแต่เช้าๆพู้นบ่ครับเนี่ย
มาตั้งแต่ เช้าพุ่นละ
อืม โอ้ยห่อข้าวมากินพร้อมเนาะ
เขามากินพร้อม
ครับ โอ้ ครับ อยู่บ้านนี้เลยบ่ครับแม่
อยู่บ้านนี้แล้ว
อืม
มาแต่ไสล่ะ
ครับ มาแต่บ้านหม้อครับ อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
โอ้ยไปใส่เบิดละบาด
<chuckles> ครับ โอ้ น้ำ
ขึ้นอยู่
น้ำขึ้นอยู่บ่ครับเนี่ย
ขึ้นอยู่
อืม โอ้ ครับ มาเบิ่ง ขอเบิ่งปลานำเพิ่นครับพี่น้อง พู้นน่ะ อันนี้แม่เลาพัก แม่เลาพักกินข้าว โอ้ มาเบิ่งปลาเพิ่นปลากระแยงก็มีพี่น้อง โอ้ เลาได้หลายอยู่เดะน่ะ พู้นน่ะ
ปลาขับของขับเดือดขับของ
อืม ปลาธรรมชาติเนาะ อืม
เสียบแล้วปาก
แซ่บแหล้ว
ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกิน
เวิ้น <laughs> แม่
<laughs> ยายเราร้องเพลง
ครับพี่น้อง
มาแต่บ้านย่านจืด
จ้ามันหมอ
ครับ
หาที่เป็ดจังไหนบุญเล่า
อืม
ครับ เลาไปซุมื้อตั่วครับ
แต่ทุกมื้อแล้ว เกี่ยวมาบัดตลิงสั้นหาผู้สิเบ็ดกัน
อืม
ยายหมานมาจ้า <laughs> อืม
ก็ได้กินอยู่ ได้อยู่
คุณพ่อ
ได้บ่
บ่ว่าแต่ใด
มาหาป่าก็สิไปได้หยังก็ได้ป่าตัว
<chuckles> เดี๋ยวกวนน้ำแม่เลาก่อน ล้างตีนจักบึดก่อนเด้อ โอ้ มื่นๆๆๆ โอ้ พู้นทางพู้นเพิ่นได้
พบกันบ่ มันมาโดดของเพิ่น
ตัวมันน้อยคือบ่ตัวใหญ่ปลาข้าว
ตีปาก
<laughs> เดี๋ยวเรายับขึ้นไปเบิ่งเทิงๆพู้นเนาะครับเนาะพี่น้อง
อ่อนซะละเจ้าอ่อนแล้ว
เอาตัวใหญ่ไม่เอาตัวน้อยไป ปลาข้าวปลาโดไป
<chuckles>
หมองยายแล้วอยู่กับหมอ
อืม โอ้มีฮอดเขียดโม้
ว้าวมันมวนมันมีคนหัวน้ำนั่นแม่
เอาตัวใหญ่ๆเลยติ
เออ
ต้องการมาย่ามใดย่ายม่วนเอาจาก3 โลเด้อป้ากูจะกลับคืนเด้
ครับ ครับ
ก็ศูนย์จะนอกบัดนี้
เป็นตาม่วนนะครับพี่น้อง
อันไปยังไงจาก 3 โลเด้อเมื่อนี่รอดโอ้ยเนาะ
มายกนำกันหลายๆคนนะครับเนาะพี่น้องยกเป็นหมู่กัน
อยากขึ้นเมื่อเด้อีหากินเอ้
พู้นน่ะ เบิ่งน้ำ
ยกันแล้ว
พู้นน่ะครับ น้ำแกงมันขึ้นมา ฝั่งทางพู้นพู้นเขาเจ้าก็ใส่มองพายเรือใส่มอง พู้นน่ะ ขาวผากๆแม่นน้ำมีแต่น้ำเด้อครับนั่นพี่น้องพู้นน่ะ พู้นน่ะ
จาก3 โลนะเกดนะ อู้เต็ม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 ท่านมาเนาะ
พู้นน่ะ
โอ้ยไปแล้ว
อืม อืม
เอามั่วจะเอาปลาเด้อไปหากินข้าวกินน้ำแน่
<chuckles> เอาเลยครับเอาเลยครับ
ว่าจะน้อยเท่าใหญ่
แมนอยู่กินจะน้อยเท่าใหญ่แล้ว
เยินเข้าปานนี้แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวว่าเป็นล่มบ่เอื้อนหาตุสอนนี่บัดนี้
บ่ทันมีจักเทื่อเดี๋ยวว่าเมียตู้สอน บ่ทันเคยเป็นลมปักจักเทื่อ
เออ
อืมเราได้อยู่ตัวน่ะ
เอาปลาปูน้ำนอก ไปดองเทศตำมะกอเทศ
อือฮึ
น้ำว่าสัน
<chuckles> โอ้ มัน มี ครับมีฝรั่งมาเบิ่งนำพู้นน่ะ โอ้ตอนนี้เพิ่นกำลังไหลมา ครับ พี่น้องมาเบิ่งพู้นน่ะ มีฝรั่งมาเบิ่งนำครับเนาะ <chuckles> มาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งครับพี่น้องพู้นน่ะ ครับโอ้ ครับสะดุ้งใหม่มาลงเพิ่มอีกแล้วครับพี่น้อง <chuckles> ครับนี่แหละครับ อีสานบ้านเราเนาะครับเนาะหาอยู่หากินครับ
โอ้ยซองมาเบิ่งเพิ่นก็เป็นอยู่ในรถ แล้วก็ยกมือใส่ในแม่
ขยัน ขยันหากินเนาะครับเนาะ
ฮัลโหลว่าซั่นน่ะ เอาไปหามาใส่กับอยู่ว่าบ่เป็นเนาะ
<laughs>
ก็ตึกสะดุ้ง
ครับ ส่วนมากก็มีแต่ อั่น
อันนั่น
รุ่นแม่พู้นเนาะครับเนาะขึ้นครับอายุหลาย
อีบ้านดง
วัยรุ่นเพิ่นก็ วัยรุ่นสิบ่ค่อยมีดอกครับมายกสะดุ้งเนาะซุมื้อนี้เนาะ
แม่นละ เออ
มีแต่ผู้เฒ่าครับ ผู้เพิ่นมักยกสะดุ้งครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เรา วัยรุ่นสิส่วนน้อยครับ สิมาหายกสะดุ้ง
โอ้ยมันยัง
ครับ บาดถูกบาดบ่เนาะครับเนาะพี่น้อง
มันเลยบ่มีปลาเลี้ยงจำหันนั่น
เออ
ฝนตก
พายย่ำถือปลาติดสะดุ้งแค่นั้นเนาะ
ยายเราพักกินข้าวนะ
ย่ำยกแตกจ้าดูสิ
อืม
พายายแล้วนำ หันมาทาง
นั่นถ้าเจ้าถือเต้น
บรรยากาศ
เอ้า <laughs> ฟังทางพู้นถูกอยู่ว่าซั้น สะดุ้งเลาอันน้อย
มาแล้วบอก
อู้ยซ่อนน้ำ
อืม พู้นนะครับ อืม
ยอดผักบุ้งนี่เป็นยอดใหญ่ๆแต่ซ่อน
ได้หยังมากินล่ะแม่มื้อนี้
แกงปลา
ได้หยังกินครับ แกงปลา <laughs> หาปลาก็กินปลาเนาะ
แกงปลา
<laughs> ครับ
มันหมานได้ยาย
เติมแรงนะครับเนาะพี่น้อง
เออสมพรปาก
อืม ครับ ให้ปลาตัวใหญ่ๆเข้าสะดุ้ง <laughs> พู้นน่ะ
เขาก็มาเขาผู้บ่มีผัวพี่โสดโตใหญ่ๆมัน
อืม <laughs> โอ้ เว้าหม้องแม่นเนาะแม่เนาะ
แม่น
เขาตัวเดียวแล้ว
<laughs> เตะเข้าโกเจ้าของโลด <laughs>
ให้ปลาไปเขามองผู้มีผัวตัว
เขาพวกผัวก็จะเขาตัวเดียวที่ตัวใหญ่
ตัวเดียวบ่เอาดิ
ใหญ่ๆนั่นแล้ววะ
หือ <chuckles>
ถ้าคอยเอาตัวน้อยถ้าคอยเอาหลายตัวเดี๋ยวมัน
<laughs>
ต่อไปนี่บ้านหยังจ้านี่
ทั้งหลาย
เดินขี้เล็กหน้าคำว่างหน้าดีแล้วไป
นักคำว่างดอนขี้เล็กไปละ
อืม ครับผม
แยกสร้างนี่ไปกันนักคำว่าง
ดอนขี้เหล็กทางพู้นล่ะครับพี่น้อง ดอนขี้เหล็กนาคำวังเพิ่นนั่นพู้นเห็นแต่เสาพู้นน่ะ
แยกหัวไปดอนขี้เล็ก
เขาบันดุงกักบาดนี่สิ
ไกลไกลพู้นน่ะ อือ อือฮึ
ย่ามมันงด
แต่เช้าเช้าถูกดีบ่ครับแม่
ยังก็
แต่เช้าเช้าถูกดีบ่ปลาน่ะครับ
ถือกอยู่
เดียวถึง
บ่ดน
อืม
มาถือกแล้วก็ มิดไป
อืม
มันงดแล้วแม่นสิบ่อนมาไกลๆปานใดก็บ่ยอมมาเข้า
สะดุ้ง สะดุ้งเลาโอนโยนดีดีพู้นน่ะ
อันมันได้งด บ่อนอยู่ค้าสะดุ้งก็บ่เข้า
อืม <chuckles>
สอนเลาะเจ้าสิเมื่อมันถือน่ะตู้ มันบ่อนเกี่ยวปั่นกันอยู่เลาะอย่างเงี้ย ตานะ
ย่อเก็บน้ำอยู่เล่นเล่นอยู่ระบาดนั่น
ยกออกกำลังบ่แม่ ออกกำลังกายบ่
แม่น
<laughs>
ซ้ำนี่ก็ยังบ่ทันได้ปวดขาปวดแข้งคือหมู่เด้
อืม กำลังดีอยู่แม่นบ่ครับ
ยังบุญอยู่
อืม <chuckles>
ความดันความดังก็บ่ทันมี
อืม <laughs>
บ่มี
เจ้าเฮ็ดมันไล่สดนั่นแหละเจ้า
บ่มี บ่มี บ่มี
พู้นนะครับ
ออกกำลังกายในน้ำ
ครับ ก็ถือว่าการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งเนาะ ยกสะดุ้งครับพี่น้อง <chuckles> ครับ โอ้ ทางพู้นถูกอยู่ครับพู้นน่ะ
จักหน่อยก็สิล่ำวะ อัน
อืม
อีหยังก็ผัวเขาคือเป้าหมายทนตัวเนี่ย
<chuckles> โอ้ อิหยังลอย งูลอยข้ามน้ำพู้นน่ะครับ พู้นน่ะ
โอ้
พู้นน่ะ
โอ้ยคือสิหัวสิใหญ่
พู้นน่ะ
เนี่ยก็ได้คำไปหั่นละ
ๆฮะ
พู้นน่ะ
ได้คำไปนี่ไปได้ตู้
โอ้คือลอยเร็วแท้
มาโลดเด้อคันแม่นสิง
พู้นน่ะ
โอ้จริงจ้ะ
หัวใหญ่เด้ล่ะจอม
เอาเงาเติบไปด้วยเหรอ
ตัวใหญ่อยู่เดะน่ะครับ
ตัวใหญ่หัวใหญ่
เงาเติบไปด้วยไงด้วยเหรอ บ่แม่น
บ่
เงาเติบอยู่สิงสิง
ว้าแหบ่เป็นจั่งซั่นน่ะ
งูสิงงูสิง
คันแม่นสิงสิพะไลนี่ไปขายนี่
บ่ไล่เอามันแล้ว
ไล่แล้ว เอาที่ก็ไก่ก็กาตัว
ครับพี่น้อง ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องเราครับ เก็บบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ของคนอีสานบ้านเราเนาะครับ ยกสะดุ้งยกยอครับพี่น้อง
มีเบิดตัวเนี่ย
ผู้หมานก็หมานผู้ได้ก็ได้เนาะครับ
น้ำ หมูเนี่ย
ผู้ได้น้อยได้หลายครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำก็
ดัด
ขอฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ
มีเบิด ตึกป่าได้กับเก็บเอา
อย่าลืมกดติดตามครับ
ผักเม็กผักกระเดา
หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำกับคนบ้านเฮาก็
ผักกระโดนและผักกีหิน
ขอลา
อยู่นี่แหล้วเมื่อกินทอด
พี่น้องเฮาไปก่อนครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ
เขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอล
ครับสวัสดีครับ
จ้า
บายแม่
ำพากัน
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
มวน
สัวัสดีค่ะ
บ
เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน
ครับ <laughs> ครับ บายครับพี่น้อง สวัสดีครับ
อยู่นี่แล้ว